หรือเราจะหลบการสปอยในโลกออนไลน์ไม่ได้อีกแล้ว
Am your father.
สังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้คนจำนวนมากโอเคกับการถูกสปอยหนัง ย้อนไป 10 ปีก่อนในแฟนดอมหนังซูเปอร์ฮีโร่มีกฎที่รู้กันว่า เราจะพูดถึงเนื้อหาหนังได้หลังออกฉายแล้วราวๆ 2 สัปดาห์ เพื่อให้คนที่ยังไม่ได้ดูหนังได้เข้าไปดูด้วยตัวเองซะก่อน แต่ในปี 2025 เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหนังที่ยังไม่ได้ดูทั้ง Fantastic Four The First Step หรือได้เห็นการวิจารณ์บทหนังซูเปอร์แมนที่รั่วไหลออกมาหลายเดือนก่อนฉาย แถมหลังฉายไม่กี่ชั่วโมง เราก็ได้เห็นการโต้เถียงเรื่องพล็อตและธีมเรื่อง พร้อมภาพซีนสำคัญว่อนโซเชียลมีเดีย ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้อยู่แค่ในแฟนดอมหนังซูเปอร์ฮีโร่แต่กลายเป็นเทรนด์วิดีโอสั้นเล่าหนังสารพัดเรื่อง เช่น เล่าด้วยเสียง AI ไปจนถึงวิดีโอยาวสรุปซีรีส์ หนังสือการ์ตูน แคสเกม พอดแคสต์สรุปใจความหนังสือดังๆ ดูเหมือนในปัจจุบัน การเสพสื่อแบบมือสองจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดการถกเถียงว่ามันเป็นวิธีการดื่มด่ำงานสร้างสรรค์ที่ถูกต้องแค่ไหน เพราะบ้างก็ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคนทำงานสร้างสรรค์ บ้างก็ว่ามันคือสัญญาณของยุคมืดของงานสร้างสรรค์ แต่การเสพสื่อสร้างสรรค์มือสองก็มีความจำเป็นอยู่ เพราะสื่อบันเทิง งานสร้างสรรค์ และศิลปะหลากแขนง ไม่ได้อยู่ได้ด้วยตัวของมันเองโดดๆ มันยังมีบทวิจารณ์งานศิลปะ การเล่าเรื่องสรุปความ และการตีความสิ่งต่างๆ จากผู้ชม เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศงานสร้างสรรค์มานานแล้ว จากที่การวิจารณ์เคยเป็นบทความจริงจัง มัน transform มาเป็นการเล่าเรื่องสรุปเอาเรื่อง จนในตอนนี้สื่อเหล่านี้ทำให้ทุกคนเข้าใจชิ้นงานสร้างสรรค์ได้มากขึ้น และง่ายดายกว่าเดิม ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเคสนี้คือ การ cast เกมในช่อง YouTube Hard Rocker ที่ทำคอนเทนต์เล่นเกมให้คนดู พร้อมกับแปลเนื้อหา และชวนให้ฟังความเห็นของเขาระหว่างเล่น ข้อดีก็คือการเสพสื่อสร้างสรรค์แบบมือสองทำหน้าที่เป็นสะพานที่ข้ามไปได้ง่าย ถ้าเราอยากเข้าใจหนังสือสักเล่ม แต่เรายังไม่มีความรู้มากพอ เราก็สามารถนั่งฟังมันจากคนที่มีความเชี่ยวชาญที่มาสรุปความแทนได้ ทุกวันนี้สังคมมีบทสนทนาออนไลน์ที่ทั้งล้นทะลัก และรวดเร็วเป็นจำนวนมาก เมื่อโลกนี้ก็มีอะไรให้มนุษย์ต้องติดตามเยอะ จนเราทำทุกอย่างไม่ทันทำให้หลาย ๆ ครั้ง เราต้องเลือกรับอะไรที่ย่อยง่าย ด้วยการเสพสื่อมือสอง แต่สิ่งที่เรามองข้ามไปไม่ได้ก็คือคำว่ามือสองที่ทำให้มันแตกต่างจากการเข้าไปดื่มด่ำผลงานเหล่านั้นโดยตรง เช่น เราอาจรู้จักวิดีโอเกมอย่าง Death Stranding ของผู้สร้างอย่างฮิเดโอ โคจิมะ ผ่านสปอยว่าผู้กำกับเกมอัจฉริยะคนนี้ชอบเขียนบทเกมเข้าใจยาก เพราะโคจิมะมักจะมีศัพท์เทคนิคและองค์ประกอบมากมายในเกม จนสมองของผู้เล่นอาจประมวลผลไม่ทัน แน่นอนว่าการดูคนเล่น Death Stranding จะทำให้เรารู้เรื่องของเกม แต่เมื่อเราเล่นมัน เราจะพบว่ามีความหมายระหว่างบรรทัดมากมาย ที่จะได้รับผ่านการสัมผัสมันโดยตรง เพราะศิลปินใส่ message ที่อยากจะสื่อสารมากกว่าแค่บทพูด แต่สอดแทรกมาในทุกองค์ประกอบของงานสร้างสรรค์ของพวกเขา มันจึงมีเส้นของการเสพสื่อมือสองเพื่อรู้ กับการเข้าไปสัมผัสเอง เพื่อเข้าใจมันจริง ๆ อย่างลึกซึ้ง แน่นอนเราอยู่ในโลกที่หลีกเลี่ยงการสปอยหนัง คอนเสิร์ต เกม และสื่อบันเทิงอื่น ๆ ในโลกออนไลน์ได้ยากมากขึ้นทุกวัน แต่สิ่งที่เราต้องตอบก่อนเสพสื่อทุกอย่างก็คือ เราแค่อยากรู้จักมันผ่านการบอกเล่าของคนอื่น หรืออยากจะเข้าไปลงลึกกับมันด้วยตัวเองกันแน่